สวัสดีครับทุกท่านผม Slam Underz ขอต้อนรับสู่แกลเลอรี่ art ของ Cipher The Bunny กันนะฮะ ก็ ผมคิดว่า น้องคงต้องการค่าอาหารเพิ่ม <laughs> น้องคงจำเป็นต้องการค่าอาหารเพิ่มนะฮะผมก็เลยตัดสินใจที่จะ มาทำผลงานศิลปะเกี่ยวกับน้องเป็นแบบ NFT ขายบน OpenSea นะฮะก็คือโปรโมทนั่นแหละ ตอนนี้ผมจำเป็นต้องโปรโมทเพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะไปโปรโมทไอ้แกลเลอรี่ของผมที่ไหนแล้ว นอกจากในช่องของตนเองเนี่ยแหละฮะ ถ้าหากว่าผมพยายามทำไปเรื่อยๆ มันก็คงจะเหมือนช่องแหละ มันก็จะค่อยๆเติบโตแล้วเริ่มเป็นที่รู้จัก อาจจะต้องใช้เวลานานหน่อย ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่านานเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าหากทุกคนช่วยผมเนี่ยในการโปรโมทแบบเอาไปบอกต่ออะไรเงี้ย มันก็จะสามารถช่วยผมได้เยอะนะฮะ ก็ถือว่าเป็นการเพิ่มค่าขนมให้กับกูเตยน้อยไปด้วยนะฮะ ผมทำการอัปเดตภาพคอลเลกชันเนี่ยทุกๆวัน อย่างน้อยก็ 2-3 ภาพ แต่ถ้าวันไหนฟิตก็จะประมาณ 10 ภาพขึ้นไปเลยนะฮะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่งทำได้ 43 ภาพ เพราะว่าผมเพิ่งทำมาไม่กี่วัน <laughs> ถ้าหากอิงจากที่ผมแบบทำช่องมา 7-8 ปีเนี่ย บางทีกว่าคนจะรู้จักผมอาจจะปาไปใน 10 ปีให้หลังก็ได้ ถ้าหากไม่มีใครช่วยผมนะฮะ โอเค ก็คือแค่บอกต่อก็พอ ผมแบบแค่นั้นก็ซึ้งใจมากแล้ว ว่าน้องเนี่ยมีตัวตนนะ ผมก็แค่ขอแค่นั้นแหละฮะ ถ้าหากทุกคนช่วยผม ผมจะเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลย โอเค งั้นเรามาดูคอลเลกชันที่ผมพอจะวาดได้สำหรับตอนนี้ก่อนละกัน มีทั้งหมด 43 แบบ ร่างตัวตลกนะฮะ ร่างฟักไข่ ร่างยมทูต ร่างเตี้ย แล้วก็ร่างสูง <laughs> ไม่ต้องตกใจนะทำไมมีแค่เส้น2เส้นก็ขาไง มันเห็นแค่ขาฮะ มันสูงเกินไป ร่างศาสตราจารย์ ร่างฟาโรห์ ร่างไฟ ร่างมัมมี่ ร่างแวมไพร์ ร่างตุ๊กตุนยัดนุ่น ร่างชุดอวกาศ ร่างปีศาจ ร่างโจร ร่าง Plague Doctor ร่างยักษ์ตาเดียวไซคลอป ร่างกอบลิน ร่างราชา ร่างใส่หน้ากาก ร่างมังกร ร่างสลาม ร่างหุ่นยนต์ ร่างเซอุส หรือว่าเทพซุส ร่างนาหนี ร่างซีเรียส ร่างเซ็กซี่ ร่างทหาร ร่าง8บิต ร่างโจรสลัด ร่างไซบอร์ก ร่างยิงบีม ร่างดาร์กไนท์ ร่างจอมเวท ร่างคาราเต้ ร่างทอง อันนี้ตั้งแพงๆหน่อยเพราะว่ามันเป็นร่างทองอะ1 Ethereum ไปเลย ร่างเศร้า ร่างยิ้ม ร่างใส่แว่น ร่างผมทอง ร่างโกรธ ร่างตาเรืองแสง ร่างสุภาพบุรุษ แล้วก็ร่างยกนิ้วให้ ก็จะประมาณนั้น คือ rate ราคานี่มีเยอะนะฮะ หลากหลายกันมากตั้งแต่ถูกมากๆเลย จนไปจนถึงแพงมากๆนะฮะ คือผมจะตั้งทุก rate ราคา ขึ้นอยู่กับอารมณ์ว่าภาพนั้นน่ะ ผมพอใจจะให้ราคาไหนอะไรยังไง ตามนั้นเลย ก็คือบางภาพก็ถูก บางภาพก็แพงนะฮะ เพราะว่าถ้าหากว่าเราแบบให้ค่าแบบมันเท่าๆกัน มันจะดูไม่หลากหลายสักเท่าไหร่ ก็ตอนนี้มีทั้งหมดประมาณนี้นะฮะก็ลองเอาไปพิจารณากันดูเข้ามาแวะดูได้เรื่อยๆทุกวันมีอัปเดตเรื่อยๆก็ขอบคุณมากนะฮะที่อุตส่าห์เข้ามารับชมการโปรโมทครั้งนี้ด้วยเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยก็มีแค่นี้แหละฮะสำหรับตอนนี้เอาไว้ในอนาคตถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะมาบอกแล้วกันเช่นความคืบหน้าของไอ้โปรเจกต์ NFT อันนี้นะฮะแบบถ้าหากขายออกสักอันนึงแล้วเดี๋ยวจะเอามาเล่าต่อแล้วกันอะไรอย่างนี้คือทุกอย่างมันมีเริ่มต้นนะฮะทุกอย่างมันต้องมีจุดเริ่มต้นแต่ว่าถ้าหากมันยังไม่เริ่มมันก็ทำอะไรไม่ได้ฝากทุกคนด้วยนะฮะถ้าหากสนใจสำหรับวันนี้ขอบคุณมากฮะที่เข้ามาสวัสดีฮะ